สวัสดีครับนานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไอ้เมาตามรอยหลิวชิวธรรมชาตินะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับซีซั่นที่แล้วนะครับทริปที่ผ่านมาเราก็ไปสันปะตองนะหนองเสลียมนะครับก็โอ้โหแพ้ย่อยยับเลยนะครับทริปที่แล้ว โดน ปลานะครับแกล้งครับลากเบ็ดสี่ห้าลงน้ำไปนะครับ ขนาดว่าตามลงไปเอาก็ ยังได้คันคืนนะครับแต่ไม่สภาพเดิมนะครับเสียคันสี่ห้าไปนะครับกับทริปที่แล้ว นะครับมาพบกับทริปใหม่ครั้งนี้เราจะเดินทางตามรอยหลิว ไปที่ดอยสะเก็ดนะครับ ที่หมาย อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้นะครับก็ ใครที่เคยไปแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้กันดีว่าหมายนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับ
โอ้โหก็นึกว่าคุยโทรศัพท์
คนที่ไม่เคยไปนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองไปตามชมคลิปกันเลยนะครับว่าผมเจออะไรบ้างนะครับผม ไปตามชมกันเลยครับผมย่าแล้วเลย ครับกับสำหรับทริปนี้เราก็เริ่มเดินทางประมาณหกนาฬิกานะครับ เดินทางตามถนน สายดอยสะเก็ด เชียงรายนะครับ ประมาณสามสิบนาทีนะครับก็ตั้ง จี พี เอส มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้เลยนะครับ เดินทาง แป๊บๆชมบรรยากาศ ที่สวยสดงดงามริมทางครับ บรรยากาศก็เริ่มมีเมฆในตอนเช้านะครับเพราะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับทริปนี้ ก็ เย็นนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศริมสันอ่างกันนะครับ
ถึงแล้ว
โอ้สวยงาม ครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศสวยไหมครับ ก็หลังจากที่ผมไปถึงนะครับผมก็จัดแจงอุปกรณ์นะครับ ลงไปครับแล้วก็ไปนั่งข้างๆน้าคนหนึ่งครับ ได้ไปรู้จักทีหลังก็ชื่อว่าน้าเอ็นดูนะครับ เขากำลัง ตกปลาอย่างสนุกสนานอย่างเมามันนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าเขาตกปลาอะไรกันครับผมตามชมเลยเดี๋ยว มาแล้วครับตัวน้อยตัวน้อยโอ้โห
ใช้งามๆครับผม
ฮะนี่ฮะโอ้
<laughs>
ใช่ครับ ไส้เดือนนี่คือประหยัดนะฮะ นี่ ดู กินเร็วมากครับ อ่า กินทุกไม้นะครับ ครับผมหลังจากที่ผมกำลังถ่ายนายดูกำลังตกปลาอย่างเมามันนะครับ ก็ได้ยินเสียงตุ้มตามอยู่กลางอ่างนะครับก็หันไปดูเป็นว่าโอ้เห็นคนกำลังเย่อชะโดอย่างเมามันนะครับผมก็เลยวิ่งรีบหยิบกล้องตามเข้าไปบันทึกภาพนะครับ ก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับวันนี้ มาเจอน้าป๊อปกำลังเย่อชะโดครับมาตกปลากับนายยุพานะครับยังไงก็ ลองไปตามชมกันเลยครับว่ามันกันแค่ไหนนะครับผม ไปดูกันเลยเย้ มาครับผมมาดูชะโดเช้านี้กันหน่อยนะครับ <laughs> มาครับโอ้โห มาแล้วนะครับ ลายมาเลยครับนี่ฮะโอ้โหไซส์สามนะครับเนี่ยเนาะ
สามนะครับ
เนี่ยอือ <laughs> มาแล้วนะครับกี่ตัวแล้วครับนี่วันนี้
เพิ่งได้
อ๋อหมานะครับปลาหมาหมานะ มาปลาน้องห้องปลาปี้เนาะ จ้าจะดีเอามาหมดฝูงนะเนาะ <laughs> อ่าสุดยอดครับ มาแล้วเข้ากระสอบ โอ้มีสต็อกปลาเพียบนะครับ <laughs> ครับผมก็ หลังจากที่เจอนะป๊อปแล้วนะครับ ผมก็ ไป อ่า ตกปลาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปเซอร์ไพรส์อีกนะครับ เจอน้าจริงไร้เงานะครับ มาที่หมายห้วยฮ่องไคร้ด้วยกันนะครับผมก็เลยชวนน้าจริงนะครับไป ตกปลาเล็กกันนะครับกับน้าจริงนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับผมดูกันเลยเย้ เย้ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกัน เริ่มจากแปลงร่างก่อนนะครับนี่ แปลงร่างใส่หมวกใส่แว่นตาก่อน แต่งหล่อ แต่งหล่อเพื่อออกกล้อง โอเคนะจริง เอานะจริงสับก่อน โอเคครับ มาหันมาก่อนครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มาอยู่กับน้าจริงนะครับวันนี้เราจะ มาตกปลาเล็กกันนะครับผมวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับผม ครับ ที่ใส่เหยื่อนะปั้นเหยื่อ นี้นะครับ นี่ฮะปั้นเล็กๆหุ้มขอเบ็ดแค่นี้นะครับ แล้วก็โยนไปที่ฝูงปลาเล็กที่เราตกเลยนะครับ สังเกตอาการทุ่นครับไปแล้วครับโอ้โห เร็วมาก โอเคครับดูอาการทุ่นฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอกแหม เอาใหม่นะฮะ ไปเลยครับ ดูอาการทุ่นกันครับ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับกระตุกนิดเดียวนะฮะโดนแล้วนะฮะ กระตุกนิดเดียวโดนแล้วครับนี่ครับวิธีตกปลาเล็กนะครับนี่ นี่ครับวันนี้
เต็มปากแล้วครับ
เต็มปากนะครับจริงๆ โชว์ให้ดู นี่ครับเดี๋ยวไปดูอาการทุ่นกันต่อฮะ ไปแล้วครับเรียบร้อยกระตุกโดนแล้วครับกระตุกนิดเดียวนะฮะอ่า
เดียวครับ
ครับผม หมายแนะนำแนะนำเทคนิคการวัดหน่อยครับกระตุกยังไงให้มันโดนตัวครับนิดเดียวนะฮะสังเกต
ลง ลง สายเสร็จนะครับผม ก็ ทุนตั้งปุ๊บก็ตั้งสายให้ตึงนะครับแล้วกระตุกนิดเดียวครับผม
อ่าฮะกระตุกนิดเดียว
นี่นะครับดูจังหวะนะครับผม
กระตุกนิดเดียวฮะไม่ต้องสับแรงนะครับ
ตั้งสายตึงนะครับ ตั้งสายให้ตึงนะครับ
ทุนทุนไปละ ร้อยถอนมาต่อไปละอ่า เอาใหม่ครับเอาใหม่อีกทีครับ
นี่ครับผม ก่อนนะครับกระตุกนิดเดียวครับ
ที่ใส่เหยื่อโอเค เดี๋ยวดูสังเกตที่ข้อมือนะครับ ตอนนี้ทุน กำลังจะลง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 แล้วครับยังครับยังครับลงครับเนี่ยฮะกระตุกนิดเดียวนะโดนแล้วครับเนี่ยกระตุกนิดเดียวนะเห็นไหมฮะ สังเกตที่ข้อมือนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วเลิกแล้วนะครับวันนี้ก็พอสมควรแล้วที่เราสองคนนะมา ออกทริปตกปลาในวันนี้นะครับที่ห้วยฮ่องไคร้นะครับ ก็พอได้ผลงานอย่างที่ทุกท่านได้ดูไปแล้วนะครับ ก็เป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กๆที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะว่ายังไงนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม กับ เพจตกปลาพาเที่ยวของน้าจริงนะครับน้าจริงแล้วก็มีผลงาน เหยื่อนะครับ
ครับผม
ไร้เงานะฮะ ของผมก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> GANGHOH Fishing นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับแล้วติดตามชมคลิปต่อไปกันได้นะครับ ทำมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เย้ ครับผม ก็หลังจากที่ผม ตกปลากับน้าจริงเสร็จแล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ได้ยินเสียง โครมครามนะครับข้างๆนะครับเป็นว่าน่าเอ็นดูนะครับปลาติดเบ็ดนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับผมก็เลยรีบหยิบกล้องรีบตามไปเก็บภาพมาให้นานาได้ดูชมกันนะครับผม ก็เป็นยังไงก็ไปดูชมกันเลยครับผม อย่า
นี่ครับ มาดูนะเอ็นดูเยอะหน้าดินนะครับนี่
โอ้ใหญ่ใหญ่
โอ้มาครับ มามามาเดี๋ยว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 
เขายืดสวิงผม
เดี๋ยวผมจุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่
เออสวยอยู่พี่ค่อยๆเด้อค่อยเล่นเด้อ เฮ้ยค่อยเล่นเด้อค่อยเล่นเด้อค่อยเล่นเด้อ เฮ้ยนั่นมันป่านั่นนี่วะ มาเลยพี่นอนมาเลยนอนมาเลยนอนมาเลย ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคโอ้ยสวยเลยครับผม
ใหญ่ครับผม
ครับก็ จบกันไปแล้วนะครับกับทริปห้วยฮ่องไคร้นะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะไปตามรอยหลิวกันที่ไหนต่อนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับในที่สุด ก็โดนแล้วนะครับนวลจันทร์แห่งห้วยฮ่องไคร้นะครับนี่ครับ ลื่นอืม ลื่นอยู่ในคอนะครับเอากิมจก
มีกิมผมมีกิมอยู่
เอากิมครับ นี่ครับ ได้นะฮะ ตอนเย็นนะครับตอนหัวค่ำนะครับประมาณ